นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดของขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราก่อนที่จะพบกับพัทยายูไนเต็ดนะครับ โดยวันนี้ผมมีบทสัมภาษณ์ของยอกก้าสลาวิซ่าโยคาโนวิชมาฝากสาวกกิเลนผยองของเราทุกคนนะฮะ ยอกก้าบอกว่าตอนนี้ทีมของเราพร้อมแล้วกับเกมพัทยานะครับ โดยมีข่าวดีนะฮะ ทีมของเราจะได้ธีรศิลป์แดงดาหายจากอาการบาดเจ็บกลับมา และมาริโอยูรอฟสกี้ก็อุทธรณ์โทษใบแดงเกมล่าสุดสำเร็จด้วยล่ะครับ จะขาดเพียงแค่เจ้าไดปิยพลบรรเทาเท่านั้นที่ติดโทษใบเหลืองสะสมจากเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ ยอกก้าก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าทีมเมืองทองของเราณเวลานี้นะฮะเป็นทีมที่ดีมากๆเลยล่ะครับ เพราะว่าสามารถเอาชนะได้ทั้งรองแชมป์เมื่อซีซั่นที่แล้วอย่างชลบุรี เอฟ ซี และก็สามารถบุกไปเอาหนึ่งแต้มจากแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาได้ และเป้าหมายต่อไปของเขานะฮะก็คือจะมองสามแต้มในแต่ละนัดต่อไปครับ นอกจากนี้นะฮะยอกก้ายังบอกว่าเขาปลื้มทัศนคติ ของขุนพลกิเลนผยองของเราจากเกมที่ตกเป็นรองนะฮะก็จะเห็นว่านักเตะของเราวิ่งตลอด เก้าสิบ นาที และก็ทวงประตูกลับมาคืนหรือคว้าชัยชนะมาได้ในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายนี่บ่อยครั้ง ซึ่งเขาบอกว่าเป็นคุณสมบัติของทีมที่จะเป็นแชมป์ในท้ายที่สุดนะฮะ มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากครับ ทีมของเรานะฮะสามารถทำได้ถึง สิบสอง ประตูใน สิบห้า นาทีสุดท้าย อืมและนัดต่อจากนี้ไปนะครับยอกก้าเขาก็มองว่าทุกเกมมีความสำคัญเท่ากันหมด เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเฉพาะบิ๊กทีมเท่านั้นนะฮะ เขาก็บอกว่าพัทยาเนี่ยก็เป็นทีมที่น่ากลัวและห้ามประมาทเป็นอันขาดครับ ทีนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับธีรศิลป์แดงดานะครับกองเชียร์ของเราหลายต่อหลายคน กลัวว่าเขาจะยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บณตอนนี้มีบทสัมภาษณ์มาฝากครับ
เป็นไงอาการบาดเจ็บหลายคนถาม
ก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจาก
อืม
นัดนัดที่เจ็บอะไรครับก็ ค่อยๆดีขึ้นเรื่อย
อือฮึเกมวันพรุ่งนี้สามารถเล่นได้ไหม
ๆคิดว่า ผมผมพร้อมนะแต่แบบ
อืม
ต้องดูอีกทีว่าแบบโค้ชโค้ชเขาจะแบบจัดจัดลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวผมก็แบบ พร้อมที่จะเล่นแต่ว่า ก็อาจจะแบบไม่ได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อือฮึทีมเป็นไงบ้างครับเตะถี่ๆกันสามนัดติดแล้วเนี่ย
ก็ผมว่า น่าน่าจะแบบมีมีแบบ ผู้เล่นสำรองที่แบบเปลี่ยนเข้ามาเนี่ยพี่มงนะที่แล้วก็โดนแบนก็
อืม อืม
กลับเข้ามาในทีมอะไรเงี้ยก็จะมีแบบ ผู้เล่นตัวสำรองคนอื่นที่พร้อมพร้อมจะเล่นในในวัน วันอาทิตย์เนี้ย
อ่าฝากอะไรถึงแฟนคลับที่เป็นห่วงอาการบาดเจ็บไหม
ครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับ ความเป็นห่วง ที่มีให้ผมอะไรเงี้ยแต่ก็ตอนนี้ก็ ผมเองก็พยายามแบบจะรักษาตัวเองแล้วก็พยายามจะหายกลับมาไวๆให้กลับมาลงสนามไวๆให้ให้แบบ ให้แฟนบอลที่อยากดูผมอะไรเงี้ย ให้ให้ได้ดูผมเล่นเร็วๆ
และอีกหนึ่งคนหนึ่งนะครับที่ลงเล่นในช่วงหลายๆเกมอย่างสม่ำเสมอไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะก็คือพี่ใหม่ภานุพงษ์วงศานั่นเองครับ
ก็ถามว่าล้าไหมก็คือล้าครับแต่แต่ทุกทีมที่เราที่เราเล่นหรือว่าพัทยาที่เราเจอพวกนี้คือเขาก็ล้าเหมือนกันกับเราก็
ครับ อืม
อยู่ที่ความความความสมบูรณ์ของร่างกายใครจะดีกว่ากันครับ
ครับพัทยาต้องระวังอะไรในทีมเขาครับ
ก็เขาเขาก็มีตัวตัวนอกโอบาโตล่าที่ที่โค้ชเขาได้ไปดูมาก็ค่อนข้างอันตรายที่ก็แล้วก็เจอมาปีแล้วก็ก็รู้ว่าเขาเล่นไงก็น่าจะจะโอเคครับ
พี่เป็ดล่ะครับฟรีคิกระยะไกล
น่แน่นอนครับก็คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังคือ คือต้นเหตุก็คือเราก็ไม่ต้องทำฟาวล์เขาเลยก็ให้จบตรงนั้นคือมันจะเป็นก็ไม่อย่าทำฟาวล์จุดอันตรายครับ
อืม อืมฮึสถิติเรามาเยือนหนองปลือกับพัทยาเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
ครับก็ ปีนี้ครับเราเรา ทำลายสถิติมาหลายๆอย่างก็คือไปล้างแค้นแล้วก็ไปชนะมาก็อยากจะทำให้ได้อีกครั้งสำหรับพรุ่งนี้ครับ
อืม
และสุดท้ายนะครับคนที่โชว์ฟอร์ม super save นะฮะหลายคนบอกว่าเทพกวินบินได้กลับมาแล้วนะครับ เขาจะมีความมั่นใจแค่ไหนไปสัมภาษณ์น้องตองกวินกันเลยดีกว่าครับ
เห็นคนชม super save มากๆครับที่ได้หนึ่งคะแนนมาได้ก็เพราะตองฮะรู้สึกไงครับ
ฮะ คือก็ก็รู้สึก <laughs> ดีใจที่มีส่วนร่วมทำให้
ครับ
ทำให้ทีมเก็บหนึ่งหนึ่งแต้มสำคัญจากบุรีรัมย์ได้ แต่ว่าคือก็ไม่ใช่ผมแค่คนเดียวที่ที่ทำให้ทีมเก็บหนึ่งแต้มได้
อืม
คือ
อือฮึ
ผมคิดว่าผู้เล่นทุกคนที่ลงไปทำหน้าที่ในสนามวันนั้นคือคือช่วยกันเล่นเต็มที่มาก แล้วก็คือผลตอบแทนที่เราได้รับกลับมาคือคือคือหนึ่งแต้มมันล้ำค่าครับผม
ครับเพื่อนร่วมทีมเป็นไงบ้างตอนนี้ลงเล่นถี่ๆกันตลอดเลย
ก็ วันนี้ก็มาเยือนอีกแมตช์หนึ่งคือต้องมาเยือนพัทยา
ครับ
ก็ต้องเดินทางอีกแล้ว คือมันก็มันก็ค่อนข้างที่จะ
อืม
อ่ามีอาการล้าบ้างพอสมควรครับผมแต่ว่า คือก็ต้องพยายามพยายามต่อสู้กับมัน แล้วก็คือต้องพยายามพักผ่อนแล้วก็กินอาหารให้เยอะๆให้ให้ร่างกายฟื้นกลับมาให้เร็วที่สุดครับ
ครับลูกยิงระยะไกลของพี่เป็ดน่ากลัวไหมฮะ
ฮะ น่ากลัวครับ <laughs> พี่เบกแกมีมีมี
เทคนิค
ลูกยิงฟรีคิกที่ที่ที่น่ากลัวรุนแรงแล้วก็คือจับทางลำบากครับผม
อืม
คือคือเขายิงอัดเข้ามามันจะโดนใครเราก็ไม่รู้เราก็ต้องพร้อมตลอดคือคือเราผมก็ต้องมีสมาธิตลอดทุกเสี้ยววินาทีครับผม
อืมเป้าหมายของเราคือต้องสามคะแนนไหม
ก็คือแน่นอนอยู่แล้วครับคือทุกเกมที่เราลงเล่นเนี่ยคือเราหวังอย่างแรกคือสามแต้มก่อนคือ คือเราต้องทำเต็มที่ให้ได้สามคะแนนแล้วก็คือถ้ามันจะออกมาออกมาในรูปแบบไหนเราก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าเราต้องทำเต็มที่ก่อนครับ
ครับตั๋วมีมาน้อยเนาะก็ใครที่ได้ตั๋วแล้วก็ส่งกำลังใจเชียร์นะ
ก็ดีใจด้วยครับสำหรับคนที่ได้ตั๋วคือก็รู้เหมือนกันว่าว่าตั๋วค่อนข้างที่จะน้อยแต่ว่าคือก็
อืม
อ่าถ้าถ้าใครได้ตั๋วมาแล้วก็ช่วยกันขอให้ช่วยกันส่งเสียงเชียร์เต็มที่ครับผมแล้วก็แล้วก็ใครที่ใครที่ไม่ได้มาก็ขอให้เชียร์กันอยู่ทางบ้านครับผมที่ทีวีทางบ้านแล้วก็คือยังไงพวกเราทุกคนทำเต็มที่แน่นอนครับผมแล้วก็คือขอให้พวกคุณอยู่กับอยู่กับพวกเราครับผมพวกเราทำเต็มที่แน่นอนครับครับ
พรุ่งนี้นะฮะใครที่ไม่มีตั๋วนะครับก็ส่งกำลังใจเชียร์ได้จากการถ่ายทอดสดนะครับหรือถ้าใครมีตั๋วอยู่ในมือแล้วก็อย่าลืมนะครับเก้าสิบนาทีเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับกำลังใจนักเตะของเราครับ